เพื่อนๆ วันนี้เขาจะมาแนะนำ quest เรื่องประหลาดที่ริมแม่น้ำ อันดับแรกให้เพื่อนๆกดที่ปลาแล้วก็ทำการยกมาที่น้ำเนาะ แล้วก็ปล่อย นี่ เราก็จะได้ของรางวัลเนาะ แต่ใน quest เนี่ยมันมีทั้งหมด6รอบ เขาก็จะยกทั้งหมด6ครั้งเนาะ ตามที่เพื่อนๆเห็นเลย กดยกปุ๊บ ต้องเอาไปลงในน้ำที่มันขึ้นแบบวนๆนะ ถ้าแบบลงในน้ำแบบปกติอ่ะ มันก็ไม่ผ่าน quest นะ ต้องสังเกตดีๆอ่ะ นี่เป็นไงผ่าน quest แล้ว เรื่องประหลาดริมแม่น้ำ ถ้าว่ายังไงถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ช่องเขาให้หน่อยนะ เดี๋ยวถ้ามีคลิปอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวเขาจะมาอัพ ให้เพื่อนๆดูเนาะ แต่ว่าเขาจะอัพทุกๆวัน ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ประมาณ3วันเนี่ย ยังไงก็ขอฝากไว้เท่านี้นะ ขอบคุณค่ะ